นัวจัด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  วันนี้อยู่กับผมในเซิร์ฟ โฟร์ King นะครับ แต่ว่าแต่ว่าเราจะไม่เล่นเป็นโลไทเทนะครับ เราจะมา Copy Character พี่บ่างกนกนะครับ และโรงเรียนที่เราจะเลือกอยู่นะครับ จะเป็นโรงเรียนไหนไม่ได้นอกจากกนกอาชีวะนะครับ แล้วทุกคนดูการแต่งตัวของผมดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวดิ Converse แดงกางเกงแบบเหมือนไม่ได้ซักมาร้อยปีอ่ะ แต่เสื้อนี่ขาวจั๊วเหมือนใส่โอโม่มา เราไปดูรถกันเลยค่ะครับว่าเรามีรถอะไร แต่ว่าบอกเลยว่ารถมันไม่สมศักดิ์ศรีกับเด็กช่างอ่ะ เด็กช่างอย่างเรามันไม่ควรขี่เฟอร์รารี่ขี่แบบพวกแบบรถหรูหรา มันต้องเป็นแบบทรงแว้นน่ะ เข้าใจปะ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์ทุกโรงเรียนเลย จะไป on tour on top เลย เอาง่ายๆคือจะให้พี่บ่างได้เฉิดใน โฟร์ King Unlimited เนี่ย แต่ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูชุดการแต่งตัวก่อน อืมอุ้ย ใส่ผิดโอ้ย เหมือนไอ้พวกแบบว่า เหมือนเด็กแบบกางเกงนักเรียนน้ำเงินกางเกงดำอ่ะ ไม่ใช่เหมือนสีคิงอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นเราเปล่าวะ ไม่เห็นนะ เดี๋ยว พี่รู้สึกว่าเวลพี่เวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนชุดได้นะ แต่ว่ามันยังเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ มันต้องรอหนึ่งนาที โอเคนะครับ โรงเรียนที่แรกที่เราจะเลือกไปนะครับ นั่นก็คือบูรณพลนะครับ รู้สึกว่าบูรณพลน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ บอกเลยพี่บ่างต้องได้เฉิด คือต้องได้เฉิดจริงๆ นี่พี่บ่างกนกมันต้องใส่ช็อปกนกครับ ไม่ใช่กางเกงน้ำงงน้ำเงินอะไรนั่นน่ะปัญญาอ่อน โอ้ย ขอโทษนะครับ มันต้องเสื้อตัวนี้กนกครับ มันคู่กับพี่บ่าง แล้วถ้าผมสังหารใครได้ ผมจะตะโกนว่ากนกเว้ย โอเค let's go ไปบุกกันเลยครับทุกคน มีใครอยู่ไหมนะ วันนี้ผมจะมาเฉิด วันนี้ผมจะมาเฉิด กระโดดเว้ย เฮ้ย
ตังไป reskin หน่อยพี่สักหมื่นนึง
อ่าโอเคครับ ได้ครับ ได้ได้ได้
อืม
ถือว่าทำบุญทำทานไปแล้วกัน
อันนี้พี่จะมาเอาธงโอโอเค thank you พี่ชาย
โอเค ทางสะดวกใช่ไหม
ทางสะดวกดี
ทางสะดวกครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ชิงธงมันมานะครับ แต่รู้สึกว่ามันมา
เอ้ย
อ่า ไอเด็กนี้นะครับมันทรยศ
เรียบร้อ ย
เอ้ยเรียบร้อย
มึงเสียท่าโจรแล้วน้อง
อ่ะ ผมได้เกิดใหม่แล้ว แต่ผมจะไปเอาคืนมัน บอกเลยว่ารอบนี้ผมไม่ยอม ผมจะหาพวกด้วย พี่ไปบุกไปบุกบูนะนะพลกับผมปะ เมื่อกี้ผมไปชิงธงมันมาแล้วมันแบบว่า
ไปดิไปดิปะ
ทำไมมีแต่คนรังแกวะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรังแกว่ะ เมื่อกี้ก็โดนเด็กหลอกอ่ะ พี่ช่วยผมหน่อยพี่ พี่ไม่ไปกับผมหรอ ก็ชุบหน่อยพี่ เมื่อกี้ผมจะไปชิงธงมันได้อยู่แล้วมันหลอกผมเมื่อกี้ เออไปเลย
พี่ชุบหน่อยพี่
ไม่อะไรน้องแป๊บนึงดิ
ป่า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 พี่ก็ชุบครับ ไม่ใช่ไม่ชุบ ป่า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  ไป
พี่เฉาพี่เฉา พี่เฉา
ได้ไม่มีใครไปเอากับผมผมก็จะไปเฉิดเอง ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน
พวกควายอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงครับเพื่อน
แปลแปลแปลบูผมบ้าบูไม่เหลือตัวเดียวอ่ะ
ไปดิได้ดิ
ปา ไอพวกข้างในมันแทงกันเองไม่รู้มันอยากได้อะไรอ่ะ ไม่มีประโยชน์เว้ยเพื่อน
เบียวมันเบียวมันเบียว
เออมันเบียว คู่หูคู่ซี อ่ารถหาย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 มาแล้วเพื่อนผมจะไปทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียว ปัด ปัด ปัดปัดดีดองตำปัตเตอปองอ่ะก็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  กนกเว้ย มาดิ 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 อาวุธมันโคตรแรงอ่ะโอ้ไม่มีอาวุธ donate คือสู้ไม่ได้นะเนี่ย ต้องไปหาอาวุธ donate มาใช้ละ สู้มันไม่ได้เลย ต้องกลับไปโรงเรียนอีกแล้ว บูรณพลมาหลายรอบแล้วนะเว้ย เราไปบุกบูรณพลมาหลายรอบแล้ว เราไม่สามารถสู้เขาได้เลยนะจริงๆอ่ะเราจะลองมาทัวร์แบบว่าประชาชื่นกันมั่งนะ ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าไหวเว้ย ไหน โอ้ น่าจะอยู่เยอะ คอมผมบอกมา
ฐานพ่อ
คอมผมบอกมาว่าน่าจะอยู่เยอะ ไม่ไหวครับ หมายถึงผมมาไหวแต่คอมมาไม่ไหว เอาใหม่เทคสอง ไป <coughs> โหลครับพี่โหลครับโหลครับโหลครับ
รับครับพอดีด่าคนไม่เป็น
ลูกผู้ชายกล้าตัวตัวเปล่าพี่ใจะเย็น อ๋อนี่เอามันเอาไง
ปล่อยปล่อยให้ลูกมึงเล่นดิไอ้หนวด
ลูกอีหนอแต่นี่มาอีกแล้วอีเหี้ยกลับคอกไปไปควาย
อ้าวกลายเป็นลูกอีหน่อแต่แล้วกู
มาคนเดียวเดี๋ยวก็แพ้อีกอยู่ทั้งโรงเรียนยังคาบ้านเลยไอ้สัตว์
พี่บ่างกูกลายเป็นหน่อแต่แล้ว โอ้พี่บ่างนั่งสารวะพี่
เหมือนหมาเลยสัตว์ดึงตูดไอ้เหี้ยวิ่ง
ใกล้
เฮีย
เรา
แล้วพี่ใกล้แล้วพี่
โง่
เราไปเราไปอยู่
พี่ใกล้จะโหด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เราเราเรามันไปอย่าหยุดหยุดหยุดแค่ตัด เรียบร้อยพ่อตาย ตาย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  เรียบร้อยพ่อมึงตาย
หลังจากเราไปบุกโรงเรียนมาทั้งสองโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูรณพลกับประชาชื่น แต่รู้สึกว่ามีแต่คนเหลี่ยมใส่ผมนะครับ ยิ่งแบบประชาชื่นนะ ไม่น่ารักใส่ผมเลยทำให้พี่บางผมกลายเป็นลูกอีหนอแต่นะครับ แต่เหลืออีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้ไปนั่นก็คืออินทระบูรณพลบูรณพลไปแล้วนะครับ เหลืออินทระนะครับที่ยังไม่ได้ไป แล้วผมจะพาทุกคนไปบุกกันนะครับ ส่งท้ายกันหน่อย ดูดิครับว่าอินทระกับพี่บ่างจะได้เกิดหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่ายังไงอินทระพี่บ่างก็ได้เกิดแน่นอน เพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่รู้นะครับ เราก็ต้องไปกันเลย อ้าวอยู่กันทั้งสองโรงเรียนแบบนี้บูรณพลกับอินทระอย่างนี้ก็เสร็จพี่บางดิครับ ขออนุญาตนะครับทุกคน <coughs> อ่า ชิลครับอย่างเงี้ย มาครับผมเดินแบบหล่อๆแบบพระเอก เอ็ม วี เลย
สเต็ปต่ำ
มาดิครับ มันต้องได้สักคนแหละไปแล้ว กนกเว้ย อะไรอ่ะพี่บ่างไม่ได้เกิดอีกแกแต่ว่าอย่างน้อยได้เกียรติหนึ่งคิวอ่ะพี่บ่างอ่ะ บ่างเติงเหมือนกันใช่ไหมเพื่อนบ่างตึงปะ เพื่อน เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเสื้อขาวอ่ะเพื่อนอินเพื่อน อิน เฮ้ยอิน อินอินไม่คุยกับผมเลยละอินเอาจริงนะครับ อี พี นี้พี่บ่างยังไม่ได้เกิดเลยนะ ถือว่าเอาชื่อพี่บ่างไปประจักษ์ให้รู้นะครับว่ากนกพี่บ่างได้มาอยู่แล้ว แล้วก็ถือว่าเราไปเช็คจุดต่างๆของโรงเรียนนะคะว่าจุดไหนอยู่ตรงไหนบ้าง และ อี พี หน้าถ้าผมมีของผมจะไม่ยอมให้เช็คพี่บ่าง และจะไม่ยอมให้พี่บ่างเป็นลูกอีหนอแต่ผมจะไปเช็คผู้มันกลับและรอดู